ต้องสุขแบบดูดดื่ม อย่างเราดื่มโอเลี้ยงนี่เห็นไหม เราต้องดูดมาก่อน แล้วก็ดื่ม รสโอชาของโอเลี้ยง เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็ พอรสผ่านลิ้นไปแล้วลิ้นรับรสเสร็จก็ ขยาย ไปสู่ใจเห็นไหมมันเชื่อมโยงถึงใจ ทำให้เกิดความพึงพอใจ แต่ก็มีขอบเขตจำกัดนะ แต่ดูดอีกอย่างดื่มยิ่งกว่านี้อีกนะ ดูดคือใจมันต้องหยุดอยู่ภายใน ศูนย์กลางกายฐานที่7นี่นะแล้วจะโดนดูดเข้าไปข้างในตรงกลางแล้วจะดิ่งเข้าไปเรื่อยๆเลยนะ ดูดดิ่งแล้วก็ดื่มรสแห่งธรรม ซึ่งจะทำให้เกิดความพึงพอใจอย่างไม่มีขอบเขตเลย เหมือนออกทะเลแห่งความพึงพอใจที่ไร้ขอบเขต นี่ไหมจ๊ะดูดดื่มเหมือนกัน แต่ว่ารสแห่งธรรม ซึ่งอยู่ภายในเมื่อใจเราหยุดนิ่ง เห็นไหมจ๊ะ ชนะเลิศกว่ารสเปรี้ยวหวานมันเค็มรสโอเลี้ยงอะไรต่างๆสู้ไม่ได้ไม่ได้นี่นะจ๊ะ ต้องรสแห่งธรรมใช่ไหมลูก
ใช่ครับผมรสแห่งธรรม
มีกองเชียร์แล้วใช่แล้ว <laughs> ถ้าไม่เชียร์เดี๋ยวขอพบส่วนตัว